ภูลมโล
ภูลมโล
นี่แยกทางกับพี่ครับเมื่อกี้ไปด้วย แต่ดูตามป้ายถ้าเล็งมันก็น่าจะทางนี้นะถ้าตรง ครบสี่โลไม่มีก็คงต้องย้อนอ่ะ
ทางขึ้นเมื่อกี้ไหม
เอาถ่ายแค่นั้นแหละ
อ้าวก็ตัดสภาพแค่ตรงนั้นนี่ก็ทางทางปกติเราอะ
โอ้
ที่เหลือทางมันอันนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
นี่สองโลแล้วอ่ะ นี่ประมาณสองโลแล้ว ว่าเนี่ยทางมันก็ดีแล้วนี่ว่าน่าจะเป็นวนลูปอ่ะเพราะดูจากดูสภาพทางแล้วมันเหมือนอ้อมอ้อมกันอยู่ อ้อมไปแล้วก็น่าจะเจอเจอเจอกันแหละแล้วก็ขากลับอาจจะกลับไปนู้นก็ได้ เนี่ยหรือไม่ก็ทางนี้ก็ไปจากมาจากเส้นนู้น เพราะถ้าป้ายกำกวมอย่างเงี้ยแสดงว่าไปได้ทั้งสองทางแล้ว ดูแล้วสี
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีชมพูทั้งคู่
เนี่ยทางลงมา
เนี่ยสีชมพูไปแล้วช่วงเนี้ย
เขาจะจอดคุยกับเราไหมถ้าเราถามเขาเฮ้ยมันมีรถหลายคันนะลงมา เขามาผิดทางหรือว่า
มีอยู่สองทางเรามาทางผิดหรือว่าเขามาทางผิด
จอด ได้
นี่กันไปเลยนะ
อ่าใช่
ใช่แล้วนะมีป้ายอยู่นะ เนี่ยสะพานนี่อีกนะ
นี่มันเป็นสะพานเดียว
ทางมันเป็นวันเวย์แน่เลย
มี
เหมือนกับให้ตรงไปทางนู้นแล้วให้ทางนี้ออก
ต้องถามว่าจะคุยได้
ดูซากุระอีกไกลไหมพี่
อ่าอีกประมาณห้ากิโลพี่
เอาทางเนี้ยเหรอฮะ
ครับ
บีขึ้นปะคะ
อ๋อ
มันมีก็ มีอยู่ส่วนสุดท้ายอ่ะ
อืม
มันจะเป็นดอกแต่มันเริ่มใบมันเริ่มผลิขึ้นแล้ว
อ๋อครับครับประมาณห้ากิโลใช่ไหมครับ
มีดอก ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ป้ายลงโลกอีกแล้ว โอ้โหหายเราวิ่ง
ฮะ
เปล่าเราวิ่งสวนเขาลงมาใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าคงไปได้ทั้งคู่แหละ
ผมผมว่าเหมือนมันเหมือนมันทำวันเวย์ตรงนู้นน่ะ ให้เอาไปทางนู้นวิ่งเข้าทางนี้ออกมา
ถ้าอย่างนั้นจริงๆก็ควรจะทำป้าย ให้เลี้ยวบังคับให้เลี้ยวซ้าย
ไม่มันอาจจะ มาทางนี้แหละแต่ว่าขาลงลงทางนู้นเดี๋ยวเขาลงมาทางเดิมหรือเปล่า
สวนสุดท้ายแปลว่าอะไรมันเป็นสวนเอกชนอยู่เหรอ
ซ้าย ไปเข้าไปข้างในอีกมั้ง
ไม่หรอก ห้าโลเลยเหรอ
อ่ะ ฟ้าทางนู้นมันมีรถยะ
ไหนวะ นี่อะทางไงเห็นไหมเนี่ย
อืม มีรถยนต์จอดอยู่ข้างบน
นี่อะทางเนี่ยขึ้นไปนู่นเลย ไปถึงมันจะไปไหน
นี่มันมีรถยนต์จอดตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมน่ะน่ะน่ะแดงแดงน่ะคนน่ะเห็นไหมเห็นไหม
มีซากุระไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาห้าหกคนก็ให้เขาไปเนาะห้าร้อย
หกคน อุ้ย อืม โอ้ย
เออ ใช่ไอ้ต้นนี้มันไม่ใช่
อืมไม่ใช่
ใช่ครับ
นะ
ใช่ไหม
ต้นเนี้ยนะ
ใช่
ใช่แต่ไม่มี
ใช่แต่มันออก
อ๋อแสดงว่าเขาบอกว่าเข้าไปข้างในอีก
ดอก นี่ไงใบดิสีชมพูสีชมพู สีมันตกลงพื้นเห็นไหม
วิ่ง
เหมือนต้องย้อนทางแล้วมั้ง อยากจะแวะตรงนี้ไหมล่ะเนี่ย
อืม
นั่งคุยเขาก็ นี่เขียนอะไรกันไม่รู้เนี่ย โอ้พิมพ์ชื่อกันไหม ตอนที่เขาออกก็ไม่มาดอก
โอ้โหถ้าตรงนี้เป็นซากุระนี่ เต็มเลย
แสดงว่าเป็นปลูกหมดเลยนี่เนาะ ไม่ใช่เป็นต้นธรรมชาติ แต่ต้องขึ้นมาปลูกข้างบนเพราะว่าไม่งั้นไม่ได้อากาศ ก็ดูเลยเนี่ยแนวปลูกหมดเลยเนี่ย
เขาดูฝั่งฉันฝั่งเมื่อไหร่
ต้นนี้ก็สวยเนี่ย
เรื่องอยู่
บรรยากาศต้นนี้ก็สวยเนี่ย
มาถึงที่ก่อนเถอะป้า
ฟอร์มมันสวยนะต้นเนี้ย ได้ไหม
ไปมาถึงที่ก่อนเถอะ
ไม่ตรงนี้ไงถึงต้นเนี้ยฟอร์มมันสวยนะ
เอาเถอะ
ปล่อยมันเถอะ
นู่นนู่นนู่นอะไรข้างบนคือเราจอดตรงนู้นเหรอหรืออะไร
กำลังเล็งอยู่ไม่เห็นสีชมพูเลยเนี่ย
เออ
เห็นแต่ดินสีชมพูแก นี่ก็ขายเลยเนี่ย กำลังเล็งเขาดูโอ้นี่ต้นหน่อยๆไงมีอยู่หน่อยไง ต้นเมื่อกี้
เราต้องขึ้นไปถึงบนนู้นเลยเหรอแล้วก็ถ่ายลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเลย
ทำไมไม่ ขับ
ขับรถไปล่องแล้วนี่ มีไหม เล็กๆ
โอ้แม่เลยว่ะ
ฮะ
สวนสุดท้ายของเขาเลยโก กี่โลแล้วพะ
ยี่สิบสองสามโล
เท่าไหร่นะ
สี่โลละ
นั่นแหละข้างบนนู่นละมั่งน่ะ
ถามข้างหน้าน่ะข้างหน้าออกมาน่ะ
ถามไหม
ถามชัวร์
แล้วสอบถามมัน ไม่ทันละไปละ
ครับ
ซากุระมันอยู่ตรงไหนมาครับพี่
ซากุระ มันจะมีอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่ามัน
ระวังหัวชนกล้อง
ที่ขับรถไปเรื่อยๆ ขับรถไปเรื่อยๆมันจะเจอคอกวัว
แปลงเดียว
อยู่ซ้ายมือแล้วก็ ติดคอกวัวแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
ติดพ่อครัว
อ๋อเลี้ยวซ้ายเข้าไป
เข้าไป ประมาณ เกือบกิโล
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ออกไปนี่กี่โลครับ
แล้วก็
จากนี้ไปตรงนี้ไปถึงตรงคอกวัว
ยากหน่อยครับ
บกะยากหน่อยนะฮะ อ๋อเหลืออยู่แปลงเดียวเหรอตอนนี้
ครับเหลืออยู่แปลงเดียวเลย ติด
อืม
ติดคอกวัว
อ๋อ
คอกวัวพี่แล้วขากลับคือกลับทางนี้หรือ
เนี่ย เส้นเส้นที่เราไปอยู่
ขากลับนี้ต้องต้องกลับทางนี้ หรือวนกลับด้านนู้นก็ได้
ทางไหนดีกว่ากัน
กลับด้านนู้นเลยมันจะใกล้กว่า
อ๋อวนกลับนู้นใกล้กว่า
อันนี้ผมจะไปเที่ยวภูทับเบิกเหรอ
อ๋อครับ เดี๋ยวนะฮะ
นี่ตรงที่เราอยู่อยู่ตรง
อยู่ตรงไหน ผมมาจากทางนี้ป่ะ
ได้ ได้ตรงที่เราอยู่น่ะครับถึงคอกวัวตรงนั้นเราเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายลงไปใช่ไหม อืมขอบคุณมากครับพี่
ขึ้นไป เอาไปเลยครับผม
อ๋อโอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ขอบคุณมาก
ครับผม
เฮ้ยเรามาจากทางนี้
เอาไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ
เอาไปเลยครับผมไม่จำเป็นละ โอ้เจ้าหน้าที่ก็ไม่บอกแล้วเหลือแปลงเดียวครับ ถ้าเหลือแปลงเดียวเจ้าหน้าที่ก็บอกเลยว่าแปลงไหนเนาะ
ตรงนั้นไม่เชิงเป็นเจ้าหน้าที่นะเหมือนชาวบ้านรับจ้างอ่ะ
แต่มีป้ายแขวนคอนะพี่
มีเหรอ่ะ
นี่เป็นเหมือนพนักงานอะไรสักอย่าง
นี่ หัวหักคอแบบแรก ใช่คอเขาบัว
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วมันไปทางไหนเนี่ย
เมื่อกี้เขามาทางไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปทางไหนเนี่ย
ไหนป้ามาจากทางไหนเนี่ย อะไร
ทางไหนวะ
ก็ไปถามข้างหน้าเขาดิ
ถามเขาไหม
โอ้
บีเดินไปถามเขาดิ
หลุม
ไปทางไหนวะ
ขึ้นไปข้างบนน่ะแหละ
ไม่ทางงูนลงหรือทางนี้ขึ้นมันทางแยกไง
อันนี้คนไทยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
คนนักท่องเที่ยวเหมือนกันแหละถามว่า ลุงถามด้วย ลุงถามไป
ไม่มีควัน
นี่เรามา
เหม็น
ขอพักขาหน่อย
ถามว่าคอกวัวไปทางไหนอ่ะ
มันก็ถามว่าทางที่วนกลับไปทางไหน
ไม่ใช่ที่ไปแปลงซากุระแปลงสุดท้ายอ่ะ
ที่ไปแปลงซากุระ แล้วทำทางมาไม่บอกป้ายบอกเลย มีปัญหา จึกกึกจึกกึกเราต้องวนละ มีห้องน้ำด้วยเหรอ ห้องน้ำข้างกันไหม ที่ห้องน้ำก็มีตลอดทางเลยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะได้ข้อมูล
ได้มาแล้วมาลงก็ได้พี่
มีข้อมูลได้ได้ตรงนี้ก็เหนื่อยอะไรก็ขึ้นมาแล้วครับ
พอมีให้
ไม่มีดอกแล้วพี่สาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกที่
มีแค่นี้
แค่นี้เต็มต้น
มีอยู่สองสามต้น
มันมันลงมาล่างก็มีอีกนะ
มันก็เป็นแปลงนะฮะแปลงละเล็กแปลงละน้อย
ลงทางไหนครับเลี้ยวซ้ายลงนี่
ครับครับผมครับ
นะครับครับ
ไปอีกประมาณกิโล
สี่
แต่ว่าทางก็จะลำบากกว่าทางมานะ
ทางลำบากหน่อย
มันทางก็จะชัน
แล้วทางกลับนี่กลับ
ดูไหม
กลับทางมาง่ายกว่าค่รับ
เอ อถ้า
จะไปไหนครับ
ทางนี้ใกล้
มาจะง่าย
ถามว่าจะไปไหนฮะ
กว่า
กลับทางไหน
จะไปไหนต่อครับ
จะลงลงข้างล่างเข้าพิโลกครับ
พิษโลก
อ๋อก็กลับทางเก่า
เหลือแค่นี้พี่
ผมผมมาจากทางนี้นะ
เหลืออยู่สามสี่ต้นไม่มีละ
ครับทางบ้านใหม่นี่แหละ
อ๋อก็กลับทางเดิม
มาจากร่องกาใช่ไหมฮะ
เขาบอกดูรูปสวยกว่า
นะกลับทางเดิม
แล้วทางนี้ไปทางไหนกันเนี่ย
อันนี้ยอด
ไปนี่ขึ้นยอด
อ๋อทางนี้ขึ้นยอดไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้ขึ้นไปอันนี้ไปจังหวัดเลยครับ
กลับไปทางผู้หญิงร่องกล้า
อ๋อ
แต่ถ้าจะสบุกสองวันเดี๋ยวกลับทางเดียวกันก็ได้ลงไปข้างล่างเนี่ยสนุกอีกอีกแบบหนึ่ง
โอ้ไม่ไหว
แต่ พอได้อยู่ถ้าก็ตรงนี้ได้อยู่ มันมันมันโอ้โหสุดยอดเลยหักศอกแล้ว
ไปสักหน่อยก็ดูได้อยู่ครับ
ถาม ไปมันก็
อ้าวพูดอะไรหน่อยอ่ะถ่ายวิดีโออยู่
เอ้าเอาว่าไปเลย สนุกไหม
อ่า present เลยครับ
ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> มาช่วงไม่เหลืออะไรแล้ว
อ้าวอ้าว อ้าวไม่ใช่ไม่เหลือแล้ว present ยังไงก็ แนะนำพื้นที่เอาโอเคนี่ฝ่ายประชาสัมพันธ์พอดี
ทำไม
อ่า
ทำไมอาตุ้มไม่ให้เขา
อ่าแนะนำเลย
คือณตอนนี้ เอ่อ ถ้าแบ่งเป็นแปลงนะครับเนาะมันก็จะแปลงละประมาณสัก แถวเป็นแถวแถวละสิบยี่สิบต้นหรือแถวสิบคูณสิบก็ประมาณร้อยต้นเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับประมาณสามสิบสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้ใบมันเริ่มเยอะขึ้นละพอใบมันเยอะขึ้นมันจะเห็นดอก ไม่ค่อยสวยครับดอกไม่ค่อยสวยแต่ต้องไปดูใกล้ๆถึงจะเห็นว่ามันมีดอกจริงแต่ถ้าดูไกลๆเนี่ยจะเห็นความเขียว ไปกลบกับความที่มันเป็นสีชมพูของดอกซากุระ มันก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ต้องไปดูใกล้ๆฮะจะเห็น แต่ถ้าขึ้นมาขนาดนี้ผมคิดว่านิดเดียวนะไปดูสักหน่อยก็ดีครับ
ครับผม
ไปดูดีกว่าครับไปดูว่ามันเป็นยังไง
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ ลงไปอีกนิดเดียวครับพี่นิดเดียว แต่ว่าแนะนำนะถ้ากลับถ้าจะกลับพิษณุโลกกลับทางเดิมดีกว่าครับ
ครับผม
ถ้าพิษณุโลกเหรอ
ไม่งั้นโอ้โหอ้อมอีกบานเลยเนาะ
พิษณุโลกก็ลงไปได้อีก
ลงนี้เข้าลมเก่า
ตุ้ม พิษณุโลกก็ลงไปเข้า
อ๋อ
สองลงเย็นให้เรา
อ๋อ เอาเอาใหม่แนะนำใหม่แนะนำใหม่
เออ
เออทางไปแล้วก็ออก
พี่พี่ยาวลงไปเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่แป๊บนึงไม่ต้องถ่าย
กลับพิษณุโลกใช่ไหมฮะ
เออบอกโชเฟอร์ อ้อมอ้อม
นี้ดีแล้ว
นี่ลงก้า
ก็ต้องย้อนขึ้นมาอีกอะเนาะ
ลงก้ามันไกล
ลองกล้าไปทางไหน
ไม่ถ้าเกิดเราลงเราลงด่านซ้ายแล้วไปนครไทยไหวไหม
เข้าบ้านใหม่เหรอ หรือขึ้นมาทางเดิม
เขาไปบ้านใหม่เขาออกร่องกล้าแล้วก็ลงไปนครไทย
ก็ต้องไปทางนั้นแหละครับก็มามาทางนั้นครับ
อืมไม่ใช่มีคนละเส้นทางถ้าสมมุติว่าเราจะลงไปด่านซ้ายเนี่ย แล้วก็ขึ้น
ไม่จะไปพิษณุโลก
ขึ้นไปพิโลกไปนครไทย
ก็ลงไปร่องกล้าครับ
เป็น
จากจากนี้ไปล่องกล้าแล้วล่องกล้าลงไปนครไทยไกลไหม
ก็สี่สิบเอ็ดเอางี้อ่าจากแยกกุยล่องก้านะ ไปถึงนครไทยเนี่ย
สามสิบ
ประมาณจากไอ้แยกที่จะมาลงทับเบิกเนี่ยช่วงแบ่งสามสิบสองกับสี่สิบเอ็ด
ต้องถามเจ้าของทำถนน
สามสิบสองกับสี่สิบเอ็ดเพราะงั้นนะจากเอ่อบ้านวังบานทั้งขึ้นไปภูหินร่องกล้าที่ส่วนเจสามแยกตรงนั้นสามสิบสองกิโล แล้วจากสามกิโลแยกตรงนั้นไปถึงอุทยานแปดกิโลไอ้ห้ากิโล
สรุปก็คือ
แล้วก็ลง
ลงไปนครไทย
นครไทยอีกสามสิบหก
ก็สี่สิบ
อ่าเพราะงั้นช่วงช่วงช่วงนี้มัน
กว่ากว่า สี่สิบหกร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบถ้าลงไปทางนี้โอ้ไกลกว่า
อ่าช่วงช่วงนี้เราโอเคนะลงน้ำเย็นเนาะ จากน้ำเย็นไปนครไทย
ถ้าเข้าบ้านเราก็ร้อยกว่าแล้วอะ
โอเคกลับทางเดิมครับ
<laughs> กลับทางเดิมใกล้กว่า
สรุป แต่นี่อยากจะให้ชมวิวไงอ๋อ
แต่ว่าแนะนำว่าให้ลงไปดูสักหน่อยก็ดีครับ
ชมหลายๆที่
ลงไปดูสักหน่อยก็ดี ประมาณสักสี่ห้าโลครับแต่ว่าทางก็จะลำบากนิดนึง
มีเหล้าขาวด้วย
เขาไปไหนกันเนี่ย
เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำตื่น
เขาขึ้นมาเที่ยวหรืออะไรเนี่ย
มาเที่ยวครับ
อ๋อ
มาผิดหน้า
ไปโปรโมทนะฮะว่าโอเคยังตอนช่วงนี้มันยังลงโรย
ถ้าถ่ายใกล้ๆจะเห็นความเป็นสีชมพูของซากุระอยู่
ครับผม
ถ้าถ่ายไกลๆก็จะมองไปเห็นมากกว่า
ตกลง
แล้วเราต้องจ่ายแหละ
ฮะไม่ตั้งใจ มันก็เข้าไม่เสร็จเข้ามาไง
ไม่ต้องมาโดด
เอาเป็นว่าเราจะไปไหนกันครับจอ
เอาตัดสินใจกับ
เรา เราเราจะไปถ่ายต้นมันไหมครับ
มัคคุทาส มัคคุทาสว่าไงมัคคุทาส
บีว่าไง
ต้น
หรือมังคุดทอด
ต้นมันเหลือ เหลือให้หน้าถ่ายไหม
ถ้าถ่ายเอา
ถ้าถ่ายกับคนนะจะยากมันต้องใช้เลนส์แบบซูมไปถ่ายเอาเฉพาะดอกออกมาไงทำไมถึงว่าใช่แบบว่าจะไปคนจะไปยืน
อืม ถ้าจะถ่ายก็คือถ่ายเน้นถ่ายดอกไปเลยถ่ายคนไม่ได้
แต่ว่าจะคนประดับวิวอย่างเงี้ยมันยาก
อยากถ่ายปะล่ะ
ก็ถ้ามาแล้วถ้ามันไม่ไกลจะไปปะล่ะอีกหน่อยเดียวอะ
เฉยแต่ อีกประมาณสองสี่โลได้ไหมล่ะ
สี่โล
อืมก็ไปดูสักหน่อยก็ได้
สี่โลแล้วก็กลับทางเดิมหน่อยอย่ากลับทางนั้นเลยน่ากลัววะ
กลับทางเดิม
ใช่แล้วก็เหมือนมาสำรวจแล้วกัน
มังคุดทอด
ระวังรถ
ไม่มี โอ้ผมทองด้วยฮะฝรั่งฝรั่ง
อุ้ยอะไรเอ่ย
หินมั้ง ปิ่น หินปิ่น
คนดูคลิปคงจะอุ้ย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 
โอ้ย ลงล่องลงล่อง
นี่ค่ะ
สุดยอด
มองไม่เห็นนะ
ขึ้นเสียง เลอร์
นี่ใช่ไหม
ใช่ คอกวัวของเขาอะนะ
ไหนคือคอกวัว
เนี่ยขวามือ
ไม่ใช่มั้ง อะไรอ่ะ
หิน
เนี่ยมันดังกึกกึกกึกตรงนี้
มันอยู่เกียร์โฟร์วิวเปล่า
โอ้ มีทางแยกให้ดูอีกอะ
เออเนี่ยดูสิเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ไปทางไง
หาย
เข้าทางไหนอะ
ทางหลักซ้าย
นี่ปะ เนี่ย
ดูดูจากรอยรถเยอะๆคือซ้าย
เขาบอกว่าต้องลงเลย
เป็นทางเงี้ยไม่พอมีทางให้เลือกอีก
เดี๋ยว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 
ลง
อืม โอ้
พูดทางอย่างนี้ลำบากใจกันเลยเราไม่รู้ทางไง
ป้ายมันก็ไม่ชัดเจนเลยนะถามว่ามันก็เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวแล้ว
ประชาสัมพันธ์ไม่ดี การประชาสัมพันธ์ไม่ดีเลยจริง
เออ
คือมีทางแยกให้ให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจเองเนี่ยมันไม่ใช่
อ่า
รถขึ้นมา
นั่นแหละ
ถามใช่ไหมมีถามอีกทีไหม
ก็น่าจะโอเคนะแต่ปล่อยเขาขึ้นไปเถอะ
ไม่ต้องถามว่าป้าเขาไม่จอดคุยกับป้าหรอก
อืมเขาเขาทางทันเขากำลังส่งรถอยู่
ขึ้นไม่ได้นะ
รถเรา โอ้ยคันนี้เวลาขึ้นไม่น่ากลัวว่ะ
ปูวินหมดเลยนะ แล้วดินมันเป็นดินแบบเป็นฝุ่นนะ
ลื่นๆนะ
เป็นฝุ่นแล้ว
ลงมาไม่เท่าไหร่เวลาขึ้นนี่สิ
คลิปนี้เอาไปลง YouTube นี่คนดูนี่ปวดหัวแล้วเนี่ย กล้องมันแกว่งน่าดูเลย
คันหลังก็ถามได้ถามไหม
เราจะต้องไป
ไม่ต้องถามว่ากระป๊าจะลงไหมกระป๊าก็ลงไปเลย
เอ๊ะลงไหนลงมาถูกทางกันหรือเปล่า
แต่ก็เท้าที่เขามาขึ้นขวาน่ะ อีคันนี้ที่มันจอดเข้าห้องน้ำตรงที่เรานอนอ่ะ ผู้หญิงสี่คนอ่ะ
ใช่ใช่
ที่เรานอนคือตรงไหน
เรานอนตรงไหนลำปาง
อ๋อ
ผู้หญิงสี่ผู้ชายหนึ่ง
ตอนไหน ดึกๆเหรอหรือตอนเช้า
สวยที่ใส่ส้นบูทมาน่ะ ส้นสูงอ่ะทำแบบเนี้ย
อ๋อ ถึงก็เอ่ยถามทำไมถึงมาช่วงนี้ <laughs> ธันวานะสุดยอด
เขาบอกเหรอ
ก็บอกเมื่อกี้
เขาบอก
ไม่ใช่ที่จริงแล้วที่ดูในเน็ต ที่เขาลงเลยสิบสองเดือนเนี้ยที่มันพีค
แล้วมันก็โรย
ก็อากาศมันร้อน
แสดงว่ามันสลัดเลยพอพออากาศมันอุ่นนี่มันสลัดเลย
ไปคิดดูสิถ้ามาคนรอบคนเยอะๆเนี่ยรถต้องติด
ใช่
แล้วมันจะขึ้นกันไหวไหม
แต่ดูแล้วคงถึงเป็นช่วงพีคจริงๆก็ไม่ไม่เท่าไหร่อะเพราะรถที่มันขึ้นมามันคงจำกัดอะ
ยังอัดวิดีโออยู่นะใครจะพูดอะไรไหม
ไม่พูด
หนึ่งคำแล้วใช่ไหมไม่พูด
ไม่มีอะไรให้แบบว่าดู สวย อะไรเงี้ย
ไม่สวย นะมีไล่อะไรสักอย่างนะเห็นไหมนะ ไล่ฟิน
สงสัยจะไปถ่ายต้นอื่นแทน
ย่อ
ลองล้อกัน
ของเทน่าตัวใหม่มันมีข้างหลังล้อมันเลี้ยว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 ได้ด้วยนะเหมือนล้อหน้า สี่องศา
ก็มีรถขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่ปัญหาคือ
ก็คงที่เหมือนเรานั่นแหละ
เราไม่รู้ เราเราไม่รู้ว่าไอ้ต้นแปลงไหนที่มันยังเหลือต้นอยู่ไง
เขาบอกแปลงสุดท้าย แปลงสุดท้ายคือตรงไหน
แล้วเมื่อกี้เขาไปหาส้มตำที่ไหน
มันจะซื้อจากข้างล่างมาละมั้ง แล้วก็มาแหวกหากินตอนเที่ยงพอดี มีนักปั่นมาด้วยอ่ะ นัก
ได้ใจมากเลย
ไหนวะ
อ๋อ
กำลังเล็งอยู่มันอยู่ตรงไหนวะ
นี่เขาปลูกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ปลูกพอดูระยะแล้ว
ก็ก็เท่ากับมันออกทั้งภูเขานี่มันจะสุดยอดเลยนะ ดูว่าจำนวนต้น
ใช่
ถ้ามันออกทั้งภูเขาก็คงนี่ไงไง
มันเยอะ นี่ไง ตรงนี้แหละ น่าจะประมาณนี้แหละ แปลงสุดท้ายของเขาแล้วมั้ง
เนี่ยเนี่ยร่มๆเนี่ยป้า
เออ มันก็โอนะ
จอดพักรถด้วยพอดี
อืมถอยหลังหน่อยไหม
หึ
ถอยหลังหน่อยไหม
ทำไมอะ
ชิดเขาเกิน
บอกให้บังคับเกียร์เปลี่ยนเกียร์นู่นเกียร์นี่จังเลยเนี่ยแล้วก็บอกอย่าเปลี่ยนเกียร์บ่อย
ไม่ก็ถอยล่มๆไงรถก็ล่มอ่ะ
ก็เหลือเท่านี้ละมั้ง
อ่าลงไปพูดไปคุย
จอนี่ก็จะไปชนเขาเลย
เนี่ยมีแค่เนี้ย
อ่า ลงไปดู
ถ่ายไปแบบซูมกล้องเอาแล้วไม่เป็นไรมีอาบุเก้ไปแล้วกัน ชัด
อืม